เป็นอะไรสมาธิครึ่งเดียว ทำแล้วพี่น้องเอ้ย ลงให้ใหม่เนาะ เป็นอะไรสมาธิครึ่งเดียว สบายดี
ไปดิ
นี่พี่น้อง
พ่อเก่า
<coughs> ขอกันที่เก่าพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเนาะมาพบพ้อกับคำแสงบ้านนาพี่น้อง กาตอนนี้พี่น้องมาดำไห้ดำหน้าช่วง แรงเนาะพี่น้องเนาะลงขาบแรงหรือว่าดำหน้าตอนแรงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ3 โมงแล้วเนาะ
3 โมง
3 โมงกว่าแล้วเนาะพี่น้อง
ครับแรก
ก็ถือว่าค่ำเติบเลยพี่น้องเนาะเอากับสีดำหน้าเนาะฝนก็ตกพี่น้องเปียกเบิดนี่สิบง บรรยากาศยังแดงเนาะกบเขียดก็ห้อง
คือค่าอันหนึ่งคือค่าต้นตก
ก็โอเคเด้พี่น้องคันฝนตกนั่นนี่เนาะ ตามแข่งฝนนี่ อยากโอเคอยู่คันมันบ่ล่มนะถ้ามันล่มก็เสียในเฮาหนาวเนาะอันนี้ก็โอเคอยู่มันบ่ล่มเนาะ คักอยู่พี่น้อง ก็มักอยู่แบบนี้นะ แต่ว่าถ้ามันแดดนี่คำแซงบ่อยากไหวไปได้พี่น้องเนาะ มันร้อนแดดนี่แดด สู้แดดบ่อยากค่อยได้ไปได้พี่น้องเนาะเจ็บนะเฮาเจ็บหัวนะพี่น้องลายตาเนี่ยพี่น้อง ไป กะดำหน้ามื้อนี้4คนพี่น้องเนาะนั่นก็หลานนี่ก็สาวนางนี่ก็หลานเนาะแล้วก็คำแสงเนาะส่วนน้องรัฐนั่นเอาหลานอยู่เทียงเนาะเอา อาญาโกกับอาจันเนาะ โอ้ส่วนเดือยอีกก็โลกกาเนาะส่วนหลานอีกผู้หนึงก็ไทยหน้าพี่น้อง ไป ลงดำไม้ดำหน้าพี่น้อง นี่พี่น้อง ดำกับสี่คนเนาะไห้นี่ก็จะใหญ่แน่พี่น้องเนาะ อันที่แล้วมากก็หน่อยอยู่พี่น้องดำมาเนี่ย
ตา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 
นี่พี่น้อง ดำหน้ากองกลเบิดพี่น้องเนาะ หน้าก็จะใหญ่แน่พี่น้องเนาะเพราะว่า
และ
อัน นี้ว่าเกิดเนาะ หน้ามัน มันแหลมนะ มันสวยเนาะ เพราะว่ามันสวยไปนั่นน่ะนั่นน่ะเนาะเราต้องตั้งหน้าให้มันซื่อก่อนเนาะปรับหน้าให้มันเป็นก่อนเนาะ บัดหน้าต่อไปมันสิได้เสมอไปเลยพี่น้องมันสิดำเป็นหน้าเป็นตาเนาะอันแรกๆนี่จะบ่เป็นหน้าปานใดเนาะ นี่หน้าที่2ที่3ไปก็จะเสมอเนาะ นี่ก็หน้าเสานางเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องดำนาซอยเนเด้อ
<laughs>
ดำนาแข่งฝนพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เศร้าเนาะ เศร้าว่าแต่เศร้าพี่น้องท้องฟ้าก็แจ้งพี่โล แบบว่ามันตกอันนั้นซื่อๆนะพี่น้อง ตกเขาเดียวเนาะตกบ่พอสิมีน้ำปานใดดอก ส่วนน้ำนี่ก็เอาน้ำของฝ้ายมาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะชีวิตการเป็นอยู่เลยพี่น้อง ตอนแรกนี่ก็สิ นอนหน้าพี่น้องเนาะ Khamseng สินอนหน้า ยังกบน้อยอีกพี่น้อง เพราะว่าล้านไทยแล้วเนาะทางนั้นตอนแรกอาจจะ กบน้อยเขียดน้อยอาจจะขึ้นพี่น้องทางนั้น ไปย่อง ทำแล้วพี่น้องเอ้ย ลงไฮใหม่เนาะ ไฮนั่นนั่น ดำได้เครื่องหนึ่งพี่น้องเนาะอันนี้ ที่ Khamseng ไทยเบิ่งเนาะ ดำได้เครื่องหนึ่งแล้วก็ ปะไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่ามันต่ำเนาะ มันน้ำมันก็สิอยู่ทนพี่น้อง ส่วนไฮตัวนี้เนาะ เฮาย่านน้ำมันเบิดนะมื้ออื่นมามันบกมันแห้งนะแต่เฮาสิดำยากพี่น้อง คันพ้นบ่ตกมื้ออื่นมามีแห้งพี่น้อง แห้งแล้วเฮาสิดำยากเนาะเฮาสิดำพังหัวมือเนาะพี่น้อง ดำพังหัวมือก็คือ เฮา เอาเข่าดำลงไปแล้วก็ กวาดดินมาอัดรูเขารูนี่หัวปมือเฮานี่อัดอีกพี่น้องเนาะมันสิซ่าพี่น้อง แล้วมันก็สิแข็งสิเจ็บมือพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยต้องพักตัวนั้นก่อนเนาะ สิมาดำตัวนี้เพราะว่ามันเคินหนามหน้านู่นพี่น้องเนาะ เคินหนาม ดำตัวนี้ให้มันแล้วเนาะย่านว่ามื้ออื่นพ้นบ่ตกมาเฮาก็ โตมันข้างโคกนี่เฮาก็แล้วแล้วก็ไข่พี่น้องเนาะ นี่เลยพี่น้องเนาะ หน้าก็สิยังประมาณนี้เลยพี่น้อง ยัง สมมุติว่าเฮาแล้วตัวนี้เนาะ ตอนแรกจักน้อยเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวนี้เนาะเฮาแล้วตัวนี้ ก็สิยังแต่ตัวนี้ตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้พี่น้องอีก3ตาเนาะมื้ออื่นน่าจะแล้วเนาะ3ไห้นี่เนาะพี่น้อง คันแล้วก็โอเคพี่น้องจบ เมื่อหน้า Khamseng บัดนี้พี่น้องเมื่อหน้ามันบ่งเนาะขามภาคนั้นเนาะพี่น้อง จังสั้นรถได้พี่น้องเนาะ กะเฮากับสิพาวเล่งๆเนาะ ซองตาหน่อยซองไห้หน่อยนี่สิบ่แล้วบ่จักหน่อยเนาะแต่นี่5ค่ำพี่น้องเนาะตอนนี้ก็4โมงกว่าพี่น้อง ประมาณ5โมงครึ่งพุ่นแหละน่าจะได้ขึ้นเนาะ ไป ย่องพี่น้อง Khamseng ไปหากามาเนาะ ตอนนั้นก็ได้ครึ่งนึงเฮาก็สิหยุดไว้ก่อนมานี่พี่น้องมา อาบน้ำก่อนพี่น้องเนาะขึ้นมาจากให้จากหน้า
สบายดีพี่น้อง คือไว้เด้อ
เนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวเรา
เซาเซา
เอา
เดี๋ยวไปเครื่องก็พี่น้อง ตกจาก กระจายรถบ่เห็นพี่น้องเนาะอ้ายเอื้อยอันนั้นพี่อ้ายกับเอื้อยสิเมื่อบ่เห็นกระจายรถ เออซันนี่กีตาร์
ดังแค่
เบิ่งดีๆเบิ่ง หลังจากที่เราขึ้นมาแต่ดำนาเนาะเฮาก็
ไปนั่นไหนก็ไม่
สิอาบน้ำให้เมียบ่อาบพี่น้องเนาะเมียขี้ขานก็ยาพี่น้อง Khamseng สิอาบผู้เดียว ฮะ เออคำมาสิอยู่ <laughs> เมียบ่อาบพี่น้องเฮาก็อาบเอง
ก่อนเผื่อบ่อาบ
จักขี้ข้าน
ค่ะ อาบกระเทียมไปแล้วเลย
แน่ตกลงเขาน้ำทามป้าเนี่ยจะพาไปกินย่างบัด
กินมาม่า
เมื่อผัวบ่เอาลานเมื่อน่ะ ถอนมันเมื่อปะหนึ่งเจ้าบ่
ถึงหรือ
เพื่อจะได้กินปะโท
บ่ขี่เนาะ ยางเนาะ
เจ้าสิขี่รถอันนี้เมื่อขี่หอดที่ม่วน
เห็นมาแล้วกระแจ
เฮ้ยมันจะไปใช้
อันเด
นี่คือตา
<laughs> มันนะลีมันหยัดใช้มันมักหยัด
เขาก็อันนั้นเคาะเบิ่งลายเหืออยู่เด้
บ้างคุณน่ะ
พยานว่า ถ้าเอาอันนั้นเด้แนวอีชังแนวปัดมันหันลง
เดี๋ยวนี้ก็มีเด็กก็มีนะฮะ
บอก
ว่าแต่มีหูบักอันนั้น
น้องรัดเอาลานอยู่เฮือนเนาะกระแจรถ Khamseng ผัด รถวิกไบค์อันนี้พี่น้อง Khamseng ขี่ออกมาแล้วก็ถอดแล้วก็ไปเชื่องไว้อยู่พื้นมอน น้องรัดกับลานดินอยู่เทิงอยู่มอน บาหมูสิเมื่อบางยานี่
มันอัดได้มั้ง
หากแจรถบ่เห็นมันไปเบิ่งในพื้นมอนบ่เห็นพี่น้อง
มันอัดได้บางอย่าง อัดน้ำเลยมันอัดอีกน้อยจุ่มไว้ Khamseng กับนอนหน้าเยี่ยมทุกน้อย
เงี้ยงกบตัวแรก
เออ
ใช่หรือหัวกู
ทีนี้
เดี๋ยวมาหมดซองเอามา
ต้องว่า ที่ต้องรู้จัก
อ
ซองอันี
อันนั้นก็ชอบไปเกาะเธอไง
นี่เป็น
อันนี้เมินได้ด้วยรถอันนี้ด้วย เมินได้รถ
โอ้จะมื่นเนี่ย
ปวดเมินโดดขิงอันนี้เขา
เมินเนาะ
ที่ลงหน้าหันชิบเมิน
ตรวจ
จริงบางไงนี่ก็เมิน
เมิน
นั่งนำกันแล้วนะ
ข่อยบ่ได้เอาเมื่อล่ะ เอาน้องล่ะ
ฮะ
ตรง
ทง ทงหยัง
ตรงเงินไล่ข่อยโอ้ยเนี่ย
เด้หวย
เราบอกเอาเมื่อเนาะ
จะขึ้นมาอาบได้สิเว้ย ปวดแขนเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> มันมีปวดแขน
สวยอาบมันก็โคตรเดียวก็ตัวมืดเลย จะหันอาเปื้อง
จ่ายแม่คุณบ้านคุยเด้อ
เอ้ยยามได้สิได้
ฮะ ได้ล่ำมัน
ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งบ่ได้พอสิได้
บ่นาแล้วว่าละบัญชามือรับเลิกโอ้ย
โอ้ กามันก็อันนั้นหมดแล้ว
กาจะสิบัดโจรเขาบอก
พอดีแล้วปักปอนนำ
ประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรือว่า5 มื้อพุ่นแหละมาเบิ่งนี่พี่น้องส่วนจะขี่บิ๊กไบค์มือ <laughs>
โอ้ประตูเปิดประตูบ่ทันได้เปิด
เออไปเอ้าขึ้นเบิ่งขึ้นรถนะ เขาอยากเบิ่ง <laughs> พี่น้อง
ไปเมื่อยคอยขี่รถ
<laughs>
เจ็บแอวเอาแท้
บ่อะไรนะ
หาที่คุณ
โอ้มันคือสูงแต่กันเป็นภาษานะอ่ะ
ได้นี่นะโอ้ย
เอานุ่มตับตึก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 เนี่ยเนาะ
ใหญ่เด้
โอ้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  โอ้ ไปนั่นก็แบะนั่น
<laughs> เมื่อเลยพี่น้อง เอาโยมโยมโยม
ท่านแหละวันนี้จ้ะ
นะ
เจอท่านแหละอีก
นั่งแล้วเว้ย
โอ้โห
เนี่ยมันเต็ม สมว่าขี้ขานอาบมันเจ้า <laughs>
ว่าอันนี้มันกำวัฒนัดนี่มันเป็นแบบแปลกๆ
เอาเลยพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ดังไพ่อาบน้ำแล้วเนาะดังไพ่พี่น้องแล้วก็สิมันเมิดพอดีมันเมิดเนาะอันนี้ก็เมิดเลยพี่น้อง ดังไพ่แล้วก็สิต้มน้ำไว้เนาะสิพากันไปจับเอา กบหน่อยมา ต้มให้น้องรัดป่นให้กินเนาะพี่น้องเพราะว่ามักแป้งเฮาก็สิไปเบิ่งเอาในอันนั้นแหละอยู่พุ่นเนาะ
ไปอาบนี่ได้ก็แล้วเลยแล้วเนาะ
ฮะ
ไปอาบที่กันก็
อาบบ่ <coughs>
นี่คือกินบ่ก็ได้
จนนะครับไปเยี่ยมกบหน่อยให้เบิ่งเนาะพี่เนาะติดตามตอนต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ เมื่อได้พี่น้องเนาะสิได้อำลาพาจาก
น้องได้อาบน้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อบริกิทานเด้ออาบพี่น้อง
อาบบ่
บริกิทาน
<laughs> หรือว่าอาบน้ำนี่ก็สิบ่อยากอาบโพดเนาะ
หมดแล้วก็ปกตินี่อาบน้ำเนี่ยก็คือมี10 โมงพี่น้องน้องแดดนะ
อันนี้อยู่ไร่อยู่นาอาบไว้เนาะ
บ่มีไฟ
<coughs> บ่มีไผก็มัน